วันที่ 2 กันยายน 2567 น้องอันดาอายุครบ 9 ปีพอดีเลย วันนี้แม่กับป๊าป๊าก็เลยสั่งเค้กจากอาจอยนะคะ มาเป่าที่บ้านกัน 3 คน เนื่องด้วยวันเกิดปีนี้ น้องอันดาไม่สบาย อยู่แต่บ้านกันเลย ไม่ต้องไปไหนแล้วทีนี้ แม่ก็อยากจะบอกอันดาว่าขอให้อันดามีความสุข ขอให้อันดาเป็นเด็กดีของแม่กับป๊านะลูกนะ แล้วก็ขอให้อันดาตั้งใจเรียน เพื่ออนาคตของตัวเองนะคะ อยากบอกอันดาว่าอันดาคือคนสำคัญของพวกเรา ของแม่และของป๊า ต่อไปเป็นช่วง unbox กล่องของขวัญมาดูกันว่าของขวัญที่แม่กับป๊าเตรียมไว้ให้อันดาปีนี้มีอะไรบ้าง
แกยังสวย
เขาชอบตัวนี้อ่ะ
วิ ตุ๊กตาเต็มบ้าน ราคาไม่เบานะ <laughs> เสื้อกีฬาสีเหรอ
ด้วยอ่ะ มันตัวอะไรเหรอ
ชอบไหนที่สุด
หมดเลย
ป่วยเขาดีขึ้นยัง ต้องไปหาหมอป่ะ
<laughs> เต็ม กล่อง
หวังว่าจะชอบนะจ๊ะ ชิ้นนี้จากป๊าป๊านะคะ มีขวัญถุงข้างในด้วย ชิ้นนี้จากอาจอย ขอบคุณค่ะ ส่วนชิ้นนี้จากพี่จี๊ด ขอบคุณมากๆ ปีนี้เอาไอติมไปแจกกับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณครูตั๊กแตนมากๆเลยค่ะ ที่เป็นธุระสั่งไอติมให้เด็กๆ มาแกะของขวัญจากเพื่อนต่อจ้า ชิ้นนี้จากกะทิ
เดี๋ยวลูก
ชิ้นนี้จากเปเป้ค่ะ ชิ้นนี้จากธนาครับ
คือของ แม่
แล้วจะมีของขวัญจากพี่แอน พี่ฟิก พี่ฟอง พี่ฮุย และแม่แอมอาชีที่เราไม่ได้มาลงคลิป ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
ว่าแล้วเป็นโมชิโมชิ